เปรี้ยวใช่หรือไม่
ไม่เปรี้ยวครับ
หวานใช่หรือไม่
ใช่ครับ
หวานหวานใช่แล้วถามต่อสิ
ผมเองครับ
ถามต่อสิหวานแล้วไง หวานแล้วถูใช่หรือไม่ อะไรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ถูอะไร ถูแล้วถี
วันทูวันทู
หวานหวานถูสีใช่หรือไม่
ผมเป็น insider เอง
สองพยางค์ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
หนึ่งพยางค์
ไม่ใช่ครับ
สามพยางค์
สาม
ใช่ครับ
สับปะรดใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
สามพยางค์ก็มายาลา
ชื่อกูจำง่ายแค่สามพยางค์
มีลักษณะเป็นก้อนใช่หรือไม่ครับ
มี
น้ำตาลก้อนครับ
ไม่ใช่น้ำตาลก้อนครับ
น้ำตาลเทียม
ไม่ใช่น้ำตาลเทียมครับ
น้ำตาลทรายเหรอครับ
ถูกต้องครับ
น้ำตาลทรายเหรอครับ
ถูกต้องครับ
อ่า
แต่คำว่าน้ำตาลก้อนอะแปลกนะ
แปลกมาก
อะไรน้ำ
มันดูเหมือนตั้งใจโยนเข้ามาให้เป็นคำเนี้ย
ไม่แต่แต่เขาบอกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขามามัน
ขาว
มันหวานไง
มาหวานมา มันมาหวานอยู่ในกระป๋องอยู่ในขวด คุณน่ะเริ่มหวาน
ใช่ผมถู
ผมถูอ๋อใช่ใช่คุณเริ่มหวานแล้วคุณก็ไปถูด้วย